สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 20 มกราคม เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 20 มกราคมอายุ 18 ขึ้นไป แล้วทุกๆท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศค่ะ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภเริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือ Knight of Swords นะคะไพ่ใบที่ 2 คือ Judgment ประกาศข่าวสารทำนายว่าท่านผู้ใดที่มีเรื่องของหน้าที่การงานที่ดูมีตึงเครียดดูมีการวิ่งเต้นนะท่านจะดีขึ้นมีข่าวดีรออยู่นะคะ มีเรื่องของการเงิน มีเรื่องของความช่วยเหลือที่รออยู่ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็เรื่องของตำแหน่งงานมีโอกาสโชคดีแน่นอนนะคะ ได้ตำแหน่งงานที่อาจจะไกลออกไปแต่ถือว่าดีนะคะ ทีนี้เรื่องของการเงินนะคะไพ่ใบแรกคือ The Lover นะคะไพ่ใบที่ 2 คือ Page of Pentacles นะคะทำนายว่าท่านจะมีโอกาสโชคดีจากโชคลาภลาภลอย แล้วก็จะมีโอกาสโชคดีจากการแบ่งปันทรัพย์สินด้วยเช่นกันขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีกันนะคะ ทีนี้เรื่องความรักไพ่ใบแรกคือ โอ้สองถ้วยนะคะไพ่ใบที่ 2 คือ Queen of Cups ทำนายว่าท่านจะมีโอกาสโชคดี ท่านผู้ใดที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ จะได้ไปถึงงานแต่งงานนะคะ ท่านผู้ใดที่รอคอยคนที่ใช่รอคอยเนื้อคู่ของท่านมีโอกาสแน่นอนในช่วงปีนี้นะคะขอให้ทุกท่านสมหวังในรักนะคะ มีเมตตาให้กันอภัยให้กันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับความรักของท่านมีครอบครัวที่มั่นคงนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพไพ่ใบแรกคือ เจ็ดเหรียญนะคะไพ่ใบที่ 2 คือ Justice ความยุติธรรมทำนายว่าท่านผู้ใดที่มีอาการเจ็บป่วยของร่างกายนะคะ ท่านจะดีขึ้นหายวันหายคืนนะคะ ท่านผู้ใดที่มีเรื่องของการผ่าตัดสำเร็จแน่นอนไม่มีปัญหานะคะ แล้วทุกๆท่านคะแม้ท่านป่วยเพียงเล็กน้อยให้ปรึกษาแพทย์ผู้รู้ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะนอนหลับให้เพียงพอและอยากให้ทุกท่านหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ ช่วยได้ทั้งกายและใจจริงๆค่ะ ลองพยายามทำกันนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของ โชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกคือโอ้ Knight of Pentacles นะคะไพ่ใบที่2คือ King of Swords ทำนายว่าท่านจะมีโอกาสโชคดีจากคนทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราที่อยู่ทางไกลหรือเทพเจ้าเหล่าเทวานะคะ มีโชคดีจะมีคนนำข่าวสารดีๆ มาบอกขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันนะคะ ซื้อกับคนผู้ชายนะเป็นผู้ชายมีโชคมากกว่านะคะ ลักษณะของคนวันอังคารก็คือเป็นคนกล้าหาญและเป็นคนใจร้อนนะคะและดูเหมือนด้วยความกล้าหาญก็เด็ดเดี่ยวมากนะคะ เลือกจิตใจเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่ามันเหมือนมีความร้อนๆนะก็ได้ก็เสียนะคะ สีที่คือแดงชมพูส้มสีไม่ดีคือเขียวฟ้าเลขที่ดีคือ 9 6 12 15 21 นะคะ สุขภาพที่ควรระวังคือระบบภายในนะระบบเลือดนะคะ ตับไตแล้วก็ไมเกรนนะคะอัญมณีมงคลก็โกเมนแล้วก็ทับทิมค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 20 มกราคมขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ทุกท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความก้าวหน้าก้าวไกลไปในทุกๆด้าน มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เงินทองไหลกอง ทองไหลมานะคะ มีความคล่องตัวในทุกๆด้าน พบเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ